น้องๆเคยประสบปัญหาไม่มี Robux หรือไม่ โอ้ยอยากได้ game pass ว่ะ นี่เลย ร้านชานมหวานเย็นรับบริการกด game pass มากมายหลาย map เช่น Blox Fruits AnimeEvolutionSimulator และ map อื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน มีราคา 49 99 149 ให้เลือกอีกมากมาย ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปดูคลิปกัน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม AnimeEvolutionSimulator ครับทุกคน ทุกคนเชื่อไหมครับว่าปีศาจเกมนี้มีจริงครับ และพี่กำลังปลูกปีศาจนั้นขึ้นมานะครับ ทุกคน ถามว่าปีศาจยังไง เดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ ID นี้พี่ทำการซื้อเรียบร้อยแล้ว คือคนนี้เขาไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ พี่เลยซื้อ ID เขามาปลูกปีศาจแทนนะครับ เพราะเขาไม่มีเวลาเล่นนะครับ พี่เลยซื้อมานะครับทุกคน ถามว่าปีศาจยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าทุกคนว่าปีศาจยังไงครับไปทุกคน ก็อย่างแรกนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะทุกคน อันนี้คือพี่ลงทุนซื้อรหัสมาเลยนะ ก็คืออันนี้ไม่ใช่รหัส ID หลักพี่นะครับ ก็คือพี่ไปซื้อมานะรหัสเนี้ยคือไปซื้อเขามาแหละไปซื้อเขามา รหัสหลักพี่คือสายฟรีอยู่นะครับ อันนี้คือรหัสปีศาจนะพี่กำลังปลูกปีศาจนะ มันก็ยังไม่โหดเท่าไหร่หรอก ขาดไม่เท่าไหร่หรอกเนี่ย อันนี้คือพี่ต้องไปปลูกปีศาจต้องแบบใส่ 80 up นะครับ 90 up เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนกัน เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน rank อาจจะไม่ตันนะครับ rank อาจจะไม่ตันนะ rank เฮ้ยไม่ up ไม่ได้ทุกคน ตังค์พี่ไม่พอเหรอ อ๋อ ตังค์ไม่พอเหรอ โอ้ น่าจะอีกนานนะครับ TDD กับอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่า TDD มากกว่า DD ใช่ไหม อันนี้คือพี่โง่จริงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะ อันนี้พี่ไม่รู้นะ เลือด rank ยังไม่ตันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูออร่าหรือว่าตันยัง อันนี้คือพี่เพิ่งซื้อสดๆร้อนๆเลยนะทุกคน อ๋อ ไปดูต่อนะครับ ออร่าตันเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูดาบกันดีกว่าว่าตันหรือยังนะครับ โอ้ ตันแล้วนะครับทุกคนหุยปีศาจจริงนะครับทุกคน ถามว่าปีศาจยังไง เดี๋ยวพี่พาไปดูดีกว่า เฮ้ย กิวมัวนี่คือเมื่อก่อนนี่คือ rare นะครับ กิวมัวเนี่ยคือกิวมัวเติมนะ เดี๋ยวพี่ไปให้ดูว่า เดี๋ยวพี่ให้ดูว่ากิวมัวเติมเป็นยังไงนะครับ กิวมัวเติมทุกคน นี่กิวมัวเติมทุกคน เมื่อก่อนโคตรเลยอ่ะถ้าน้องๆอยู่ประมาณอัปเดตที่ 5 หรือเปล่า อัปเดตที่ 6 ไม่แน่ใจนะครับ กิวมัวเนี่ยโคตร rare ทุกคน กว่าจะสุ่มได้ยากมากเลยนะครับ กิวมัวนี้โคตร rare นะครับทำให้เล่นไปกิวมัวเนี่ย rare มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู game pass ดีกว่าว่าปีศาจยังไงครับทุกคน ดู game pass ครบหมดเลย โอ้ my god ปีศาจไหม ถ้าครบไม่รู้ว่ากี่บาทนะครับทุกคน น่าจะหลายตังค์อยู่นะครับ ก็พี่ซื้อมือสองมานะครับ ก็ราคา drop นิดหนึ่งนะ ดูดิ โหดปะอันนี้ยังไม่รวมกิวมัวนะครับ ว่าเขาสุ่มได้ตอนไหนนะ ไม่รู้นะครับว่าเขาเสียไปกี่บาทนะครับกิวมัวนะทุกคน เดี๋ยวไปพาไปดูด่านที่ 22 ต่อนะครับ ตอนนี้คือพี่ตื่นเต้นมากเลยนะ พี่ได้จับปีศาจแล้วพี่กำลังปลูกปีศาจนะครับ ก็คือเกมนี้พี่จะเป็นโนหนึ่งไม่รู้โนหนึ่งได้หรือเปล่านะครับ นี่ อันนี้เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็สุ่มมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไอดีนี้พี่จะปลูกปีศาจขึ้นมานะครับ ทุกคน พี่สามารถแบกน้องๆใน stream ได้แล้วนะครับ อาจจะแบกพรุ่งนี้นะครับ เพราะพี่ต้องปลุกปีศาจให้ขึ้นมาก่อนนะทุกคนจะได้โหดๆนะครับ แล้วก็ stream จะได้แบกน้องๆได้ชิวๆเลยนะครับโคตรโหดปีศาจจริงครับทุกคนแต่ว่า พี่สงสัยมานานแล้วไอ game pass เนี่ยมีใครสงสัยเหมือนพี่ไหมไอ level up คูณ2เนี่ย แล้วก็ไหนต่อวะ แล้วก็อันนี้คืออะไรใช่ไหมพี่ไม่รู้เหมือนอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ level up คูณ2แล้วก็อันนี้คูณ2มันยังไงทุกคนเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่าเป็นยังไงนะครับโอ้โหตื่นเต้นจริงครับทุกคนพี่อาจจะพูดรัวหน่อยนะเพราะพี่เพิ่งซื้อมาแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะครับ ดู โกงไม่โกงนะทุกคน game pass ไอคูณ2 level up อะเป็นยังไงทุกคนพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าพี่ตีเท่าไหร่ นี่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 ทุกคนดูนะดูเวลพี่นะเวล1นะทุกคนเวล1นะพี่ตีไปมันจะเป็นเวล3นะทุกคน ดูดิโกงปะมัน up คูณ2อะ level up เป็นคูณ2อะทุกคน พี่มองว่าพี่เป็นปีศาจ จักรพรรดิที่4ได้เลยนะครับสายเติมพี่ถ้าพี่ฟาร์มจริงๆนะสายฟรีโหดขนาดนี้ถ้าพี่เล่นสายเติมจะขนาดไหนเองลองคิดดูทุกคน ฮ่อพี่จะเป็นจักรพรรดิที่4แล้วกัน พี่ยังไม่เป็นราชาโจรสลัดนะครับ พี่เป็นจักรพรรดิที่4แล้วกันทุกคน เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าพี่เล่น ID นี้จะโหดแค่ไหนนะครับทุกคน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับว่าสายเติมสายฟรีเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้พี่ต้องทำการฟาร์มก่อนนะครับ เพราะยัง drop อยู่นะครับ ใส่ตัวได้แค่ 75 ตัวนะ ประมาณนี้เลยทุกคนโคตรตึงอ่ะปีศาจไม่ปีศาจเดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะอัปเดตหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะวันอังคารหรือวันพุธอ่ะเขาชอบอัปเดตนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวพี่ทำการฟาร์มก่อนละกันก็กดไลค์กดแชร์พี่ด้วยบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย see you ครับ
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอ ที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโน แค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอ ทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก